สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ถังเหรินกำลังบินไปข้างหน้าจู่ๆเขาก็สัมผัสได้ถึงบางอย่าง และเขาก็ช้าลงเล็กน้อย เพื่อวัดฐานการฝึกฝนพลังทางจิตวิญญาณของเขตแดนจิตวิญญาณ ในระหว่างการบิน เขาปลดปล่อยรัศมีพลังจิตวิญญาณของเขา เพื่อให้ตัวเองสัมผัสได้ไกลยิ่งขึ้น นี่เป็นหนึ่งในวิธีการฝึกฝนพลังทางจิตวิญญาณ ที่สืบทอดมาจากเฉาเต๋อจื้อ วิธีการฝึกฝนที่ดีที่สุดคือการเข้าถึงขีดจำกัดอย่างต่อเนื่อง จนกว่าพลังวิญญาณจะบรรลุถึงระดับหนึ่ง เช่นเดียวกับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจู่ๆถังเหรินก็สัมผัสได้ถึงความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าภายในจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา เมื่อกี้นี้คืออะไร ความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดนี้มีพลังมากกว่าตัวเขาเอง นี่เป็นเพียงจินตนาการถังเหรินขมวดคิ้วลึกๆขณะที่เขาจ้องมองไปในระยะไกล ความแข็งแกร่งของความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดนี้เกินกว่าตัวเขาเอง หากพลังจิตวิญญาณของเขาไม่มากพอ เขาจะไม่สามารถสัมผัสได้ ผู้มีพลังอำนาจเช่นนี้คือใคร เหตุใดสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้ จึงปรากฏตัวขึ้นที่ชายแดนตะวันตกอันไกลโพ้นของทวีป จากมุมมองของโลกมนุษย์ ความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดที่ทรงพลังนั้น เกินความสามารถของมนุษย์โดยสิ้นเชิง ทั้งถังโอเรนและศิษย์พี่ของเขาอารูเหิง ความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดได้มาถึงระดับสูงสุดสำหรับมนุษย์แล้ว แต่แม้แต่ทั้งสองจะรวมกัน ก็ยังไม่เท่ากับรัศมีที่เขาเพิ่งสัมผัสได้ ถังโอเรนยกมือขึ้น กลุ่มที่บินตามหลังลดความเร็วลงทันที อารูเหิงมาถึงด้านข้างของถังโอเรนในพริบตา น้องชายเกิดอะไรขึ้น ถังโอเรนชี้ไปยังทิศทางที่ตรวจพบโดยพลังจิตวิญญาณของเขา ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากอยู่ที่นั่น เราควรจะหลีกเลี่ยงหรือไม่ เราจะหลีกเลี่ยงเพื่ออะไรไปดูกันเถอะ ดวงตาของอารูเหิงเริ่มเปล่งประกายและเขาบินไปยังตำแหน่งที่ถังหลินระบุโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขาต้องการที่จะประลองกับผู้ที่มีพลังอำนาจเพื่อพยายามระบายความโกรธที่สะสมไว้ในขณะที่อยู่ในกองทัพเทพโลหิต เขาวางแผนที่จะแข่งขันกับถังโอเหรินแต่เขารู้สึกอายเล็กน้อยหลังจากที่ถังโอเหรินเพิ่งช่วยเขาและซือหมาจินฉีนอกจากนี้เขายังไม่ได้ฟื้นตัวจากอารมณ์ของเขาก่อนหน้านี้ทันใดนั้นการชนกับคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อก็เหมือนกับความปรารถนาที่เป็นจริงสำหรับเขา ศิษย์พี่ช้าลงก่อนถังเหรินรีบกระพือปีกบนหลังของเขาขณะที่เขาบินตามหลังไป ความผันผวนของแก่นแท้โลหิตนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ คนที่เหลือบินตามหลังมาอย่างเร่งรีบทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังมาจากระยะไกล ซึ่งเป็นจุดที่ถังเหรินเคยกล่าวไว้ว่าแก่นแท้ของเลือดนั้นมาจากความผันผวนนี้ เมื่อได้ยินเสียงคำรามก็ราวกับว่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ขนาดยักษ์กำลังยืดร่างกายของมันในระยะไกลพวกเขาเห็นแสงสีทองซึ่งทำให้แม้แต่กลางวันก็ยังดูสลัวหลงยุเสียไม่สามารถช่วยปิดริมฝีปากสีดอกกุหลาบของเธอขณะที่เธอนั่งอยู่ในห้องควบคุมพระเจ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนกันนะมันสามารถปลดปล่อยรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวออกมาได้จริงๆอารูเหิงบินไปด้านหน้าอย่างเร่งรีบมาหยุดบนท้องฟ้าในขณะที่สีหน้าของเขาเคร่งขรึมเล็กน้อย มันใช้เพียงเสียงคำรามเพียงครั้งเดียวเพื่อปลดปล่อยรัศมีที่อาจจะทำให้สวรรค์ตกตะลึงสิ่งมีชีวิตจะต้องมีพลังเพียงใดจึงจะบรรลุสิ่งนั้นได้ทั้งเหรนอยู่ถัดไปจากอารูเหิงด้วยเหตุผลบางอย่าง เขารู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อยต่อเสียงคำรามและรัศมี ซือหมาจินฉีอยู่ที่ด้านหนึ่งของถังโอเหรนเขาพึมพำกับตัวเองว่ามันพุ่งมาที่เราหรือไม่ ความไม่แน่นอนปรากฏขึ้นในดวงตาของถังโอเหรนพวกเขาเพิ่งออกจากกองทัพเทพโลหิตและมันถูกปกปิดอย่างดีเหตุใดผู้ที่มีพลังอำนาจแห่งนี้จึงปรากฏขึ้นที่นี่โดยไม่มีเหตุผล ประการแรกเขาแน่ใจว่ามันไม่มีกลิ่นอายแห่งห้วงลึกสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่ทรงพลังเช่นนี้ไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากปราศจากทางเดินสู่ห้วงลึกประการที่สองเขาแน่ใจว่าไม่ใช่วิญญาจารย์ชั่วร้าย ความอุดมสมบูรณ์ของความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดนั้นเกือบจะเป็นของแข็งมันเหมือนกับดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆที่เปล่งประกายความแข็งแกร่งดังนั้นนี่จึงไม่ใช่สิ่งที่วิญญาจารย์ชั่วร้ายจะครอบครองได้ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ทั้งวิญญาจารย์ชั่วร้ายและผู้มีพลังอำนาจจากมิติห้วงลึกทั้งเหรนไม่เคยยั่วยุใครเลยเป็นไปได้น้อยมากที่มีคนสามารถกำหนดเวลาให้สมบูรณ์แบบได้ เป็นไปได้ไหมว่าผู้ที่มีพลังอำนาจคนนี้กำลังฝึกฝนการฝึกฝนแบบปิดที่นี่และเพิ่งเสร็จสิ้นถังหลินส่ายหัวพูดขึ้นว่าไปรอบๆกันเถอะ เขาตระหนักถึงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ความสามารถของผู้ที่มีพลังอำนาจไม่รู้จักนั้นน่าประทับใจอย่างแท้จริงดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าสำหรับพวกเขาที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเมื่อทำได้เป็นการดีที่สุดที่พวกเขาจะข้ามมันไป แต่ทว่ามีบางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม เช่นเดียวกับที่ถังหลินกำลังวางแผนที่จะให้ทั้งกลุ่มของเขาหันไปทางอื่นแหล่งที่มาของความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดที่เหลือเชื่อดูเหมือนจะสังเกตเห็นพวกเขา ในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดข้นก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วสูง จากมุมมองจากมุมสูงมีใครเห็นได้แม้กระทั่งลูกบอลที่มีแสงสีทองอารามหนาแน่นยิงมาทางพวกเขา มันมุ่งตรงมาทางเราจริงๆงั้นเหรอฮารุเหิงเลิกคิ้วทางโอรินขมวดคิ้วพูดขึ้นว่าทุกคนระวังตัวด้วย ไม่มีความจำเป็นสำหรับเขาที่จะออกคำสั่งเนื่องจากทหารของกองทัพเทพโลหิตล้วนมีประสบการณ์ในการต่อสู้จริงหุ่นจักรกลสีดำจำนวน ยี่สิบสี่ ตัว แยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็วขณะที่พวกเขาจัดขบวนการต่อสู้ให้เหมาะสมกับทักษะแต่ละคนพวกเขาสร้างกำแพงครึ่งวงกลมต่อหน้ากลุ่มคนสามคนของถังโอเรน โดยสัญชาตญาณเจียงอูเย่สร้างเกาะหุ่นจักรกลสีดำของเขาหลงยูเซียในขณะที่หลงยูเซียดึงปืนวิญญาณขนาดมหึมาจากด้านหลังของเธอและวางไว้บนไหล่ของเธอ ปืนขนาดมหึมาเปล่งประกายด้วยแสงสีฟ้าบนพื้นผิวขณะที่มันส่งเสียงหึ่งหึงเบาๆมาซานยืนอยู่ข้างหน้าหลิงอูเย่พร้อมกับค้อนสงครามคู่หนึ่งในมือของหุ่นจักรกลสีดำของเขา พวกมันใหญ่กว่าที่เขาเคยใช้ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำแสงสีเขียวจางๆระยิบระยับบนค้อนสงครามซึ่งไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นพื้นผิวถูกติดตั้งด้วยคลื่นสั่นความถี่สูงแม้แต่โล่ป้องกันของหุ่นจักรกลสีดำก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีหลายครั้งที่มาจากพลังที่รวมกันของพละกำลังมหาศาลและแรงสั่นสะเทือนความถี่สูงของเขาได้ รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังโอเหรน เขาวาดวงกลมด้วยมือในขณะที่ร่างกายของเขาเปล่งแสงเจิดจ้าออกมาแสงสีทองจางๆปรากฏขึ้นพร้อมกับชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำที่ติดอยู่กับร่างกายของเขาหลังจากที่อิทธิพลของฐานการฝึกฝนของเขาทำให้มันพัฒนาขึ้น ชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำที่แวววาวของถังโอเหลนดูเหมือนจะเปล่งประกายอย่างยอดเยี่ยม ทันทีที่มันปรากฏขึ้น มันก็กลายเป็นแกนหลักของหน่วยรบโลหิตมังกรทั้งหมด หลังจากที่หอกมังกรทองตกลงบนฝ่ามือของถังโอเหลน ทุกคนในที่เกิดเหตุรู้สึกสดชื่น และมีชีวิตชีวา ฮารุเหิง และซือหม่าจินฉียืนอยู่ข้างถังโอเหลนดังนั้น พวกเขาจึงรู้สึกได้ชัดเจนที่สุด ในการต่อสู้ในเครือข่ายการต่อสู้ของรัฐบาลทั้งคู่เคยต่อสู้กับถังโอเหลนมาก่อน และหลังจากตรวจสอบตัวตนของพวกเขาเอง พวกเขาได้ข้อสรุปว่าความสามารถของพวกเขาใกล้เคียงกับถังโอเหลน แต่ทว่าเมื่อถังโอเหลนปลดปล่อยชุดเกราะต่อสู้และอาวุธต่อหน้าพวกเขา พวกเขารู้สึกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในทันที รัศมีของเขา อารูเหิงและซือหมาจินฉีอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ถังโอเหลนปลดปล่อยความรู้สึกของโลกภายนอกออกจากร่างกายของเขา มันไม่มีชีวิตชีวาเท่ากับความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดในระยะไกล แต่พวกเขารู้สึกหวาดกลัว เพราะพวกเขารู้สึกราวกับว่าพวกเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของถังโอเหลน หากพวกเขามองไม่เห็นเขาด้วยตาของพวกเขาเอง มันเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์ นั่นคือความรู้สึกของการเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์ในตำนานหรือไม่ การเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์จะต้องสร้างขึ้นบนรากฐานของพลังจิตวิญญาณของเขตแดนจิตวิญญาณ มีเพียงผู้ที่มีพลังอำนาจที่มีพลังทางจิตวิญญาณที่น่าทึ่ง และฐานการฝึกฝนที่สูงส่งเท่านั้น ที่สามารถครอบครองมันได้จนถึงตอนนี้ ซือหมาจินฉีทำได้ก็ต่อเมื่อเขาปลดปล่อยรัศมีของดาบและพายุดาบ แต่แน่นอนว่าเขาไม่สามารถเข้าสู่สภาวะควบคุมทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเหมือนถังโอเรน ผ่านไปเพียงไม่กี่วันหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลง เขามีพลังมากขนาดนี้ได้อย่างไร ซือหมาจินฉีและอารูเหิงสบตากันเมื่อพวกเขาเห็นความไม่แน่นอนในดวงตาของกันและกัน เมื่อพวกเขาเห็นวงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดที่ค่อยๆผุดขึ้นมาจากร่างของถังโอเรน มันยากยิ่งกว่าสำหรับพวกเขาที่จะทำใจกับมัน วงแหวนวิญญาณสีดำสี่วง วงแหวนวิญญาณสีเขียวสีทองหนึ่งวง และวงแหวนวิญญาณสีทองสีส้มสองวง ความคิดแรกที่ทั้งคู่คิดคือ เด็กหนุ่มคนนี้มาจากทวีปโต้หลัวจริงๆงั้นเหรอ ระดับวงแหวนวิญญาณของเขาไปไกลเกินกว่าที่วิญญาจารย์ทั่วไป ควรจะมี พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับวงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองมาก่อน แต่เกิดอะไรขึ้นกับวงแหวนวิญญาณสีเขียวสีทอง ลูกบอลแสงสีทองในระยะไกลกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โดยไม่ให้เวลาพวกเขาไตร่ตรองเพิ่มเติม ด้วยเหตุผลบางประการ แสงสีทองยามพลบค่ำก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ขณะที่มันบินขึ้นไป ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นที่ระดับพื้นดิน เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนจากท้องฟ้าว่า พื้นดินที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งร้อยเมตร ยุบตัวลงราวกับว่ามันถูกทุบด้วยพลังมหาศาลที่น่าสะพรึงกลัว เงามืดสีทองเข้ามาใกล้หน่วยรบโลหิตมังกรในเสี้ยววินาที มันหยุดและเปิดเผยรูปลักษณ์ตามธรรมชาติของมัน มันมีร่างกายที่แข็งแกร่งและทรงพลังมาก อารูเหิง มีกล้ามเนื้อมากอยู่แล้ว แต่ชายคนนี้สูงกว่าเขาในขณะที่ร่างกายของมันแข็งแกร่งกว่า มีชั้นสีทองจางๆโผล่ขึ้นมาบนพื้นผิวของมัน มันสวมเสื้อเพียงเสื้อกั๊ก เผยให้เห็นแขนคู่หนึ่งที่กำยำพอๆกับหุ่นจักรกล ทั่วทั้งร่างของมันปลดปล่อยความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดจำนวนมาก เต้นเป็นจังหวะอย่างรวดเร็ว แม้จะมีขนาดก็ตาม ดวงตาที่เหมือนระฆังสีบอลขนาดมหึมาคู่นั้น เต็มด้วยความอำมหิตจนหุ่นจักรกลสีดำกว่า ยี่สิบ ตัว ยังไม่กล้าเขย่าเขา การจ้องมองของมัน กวาดเพียงครั้งเดียวก่อนที่จะลงสู่พื้น ไปที่ถังโอเหลนและดวงตาของมัน ก็เปล่งประกายทันที เจ้าคือถังโอเหลนใช่ไหม เสียงของมันฟังดูลึกและหนาด้วยความแข็งแกร่งที่ยากจะอธิบาย ข้างั้นเหรอ เจ้าเป็นใคร พลังทางจิตวิญญาณของถังโอเหลนนั้นอ่อนไหว เกินกว่าจะสัมผัสได้ เขาสัมผัสได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงหน้าเขา ไม่มีเจตนาดีต่อเขาอย่างแน่นอน ข้าคือราชาหมีทอง เจ้าสามารถเรียกข้าแบบนั้นได้เจ้าหนู เจ้าอาจปลิดชีวิตตัวเองแทนที่จะรอข้าให้ข้าเจ้า ราชาหมีทองกล่าวอย่างโอ้อวด ถังโอเหรนยังไม่ได้ตอบกลับเมื่ออารูเหิงเข้ามาแทรกแซง เจ้าคือใคร เจ้ากล้าสั่งให้น้องชายของข้าฆ่าตัวตายได้อย่างไร อารูเหิงไม่เคยเป็นคนอารมณ์ดียิ่งไปกว่านั้น เขารู้สึกค่อนข้างเก็บตัวในเวลานี้ แม้ว่าเขาจะทราบดีถึงความสามารถพิเศษของคู่ต่อสู้ แต่เขาก็ยังพุ่งไปข้างหน้าในพริบตา ความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดจำนวนมาก ระเบิดมาจากร่างกายของอารูเหิงอย่างกระทันหัน ในขณะที่เขาปลดปล่อยเทคนิคลับของสำนักกายา ภายใต้การจับตามองของสมาชิกหน่วยรบโลหิตมังกร หลายคนอารูเหิงยังคงสามารถลากชุดของเงาปีศาจที่อยู่ข้างหลังเขาได้ภายในระยะเวลาอันสั้น ในการเคลื่อนไหวชั่วพริบตา กำปั้นของเขาก็พุ่งเข้าหาราชาหมีทอง มันมีพลังเหนือมนุษย์มาก จนสามารถฉีกตัวเองออกไปสู่อวกาศได้ และทำให้อวกาศโดยรอบบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง ริมฝีปากของราชาหมีทองแตกเป็นรอยยิ้มเหยียดหยาม ในขณะที่มันยกมือซ้ายขึ้น พร้อมฝ่ามือเปลี่ยนเป็นสีทองอาราม มีเสียงระเบิดดังเกิดขึ้น ลมกระโชกที่รุนแรงพัดออกมาในเสี้ยววินาที ขณะที่รัศมีสีแดงของเลือดที่อุดมสมบูรณ์กระจายออกไป รูม่านตาของถังเหรินและซือหมาจินฉีหดสั้นลงเกือบพร้อมกัน เพราะเห็นได้ชัดว่าหมัดที่ทรงพลังของอารูเหิงทุบไปที่ฝ่ามือของราชาหมีทอง แต่มันก็ไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียว ราวกับว่าเขาได้ทุบป้อมปราการที่เข้มแข็ง ไม่มีทางที่เขาจะทำอะไรกับราชาหมีทองได้เลย ริมฝีปากของราชาหมีทองแตกออกเป็นรอยยิ้มเย็นชา ทันใดนั้น ฝ่ามือที่เปิดออกก็กำแน่น ขวากำปั้นอารูเหิงในขณะที่นิ้วทั้งห้าของมันหุบลงทันที มีเสียงดังเกิดขึ้น เสียงที่ทำให้กลุ่มปวดฟันดังก้องไปทั่วบริเวณ เทพเจ้าแห่งความแข็งแกร่งอารูเหิง ฝึกฝนอย่างอุตสาหะ เพื่อที่จะบรรลุเทคนิคลับของสำนักกายาในที่สุด ร่างกายของเขาทรงพลังมาก แต่กำปั้นขวาของเขาถูกบดขยี้ด้วยแรงที่อยู่ในกำมือของราชาหมีทอง นี่เป็นเพียงจินตนาการถังโอเหรนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะตอบสนองต่อสถานการณ์ทันที ปีกบนหลังของเขากระพือในขณะที่เขาพุ่งเข้าหาราชาหมีทองด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ราวกับดาวตกในขณะที่หอกของเขานั้นคล้ายกับมังกร แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเหตุใดผู้โจมตีรายนี้จึงมุ่งเป้ามาที่เขาแต่สิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้คือตอบสนองตามนั้น ราชาหมีทองเหวี่ยงมือขวาและเหวี่ยงอารูเหิงไปทางซือหมาจินฉี ซึ่งกำลังเปิดการโจมตีไปทางนั้น ในขณะที่มือขวาเล็งตบไปที่ถังโอเหรน ในที่สุดถังโอเหรนก็สามารถสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของราชาหมีทอง เมื่อเขาเผชิญหน้ากับมันจริงๆ การตบของราชาหมีทองดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อฝ่ามือของมันมาถึงตรงหน้าถังโอเหรน เขารู้สึกราวกับว่ามีภูเขาลูกใหญ่กระแทกเข้ามาหาเขา มันรู้สึกหายใจไม่ออก และหลีกเลี่ยงไม่ได้จากการระเบิดในเสี้ยววินาที ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะถูกกลบด้วยแรงตบครั้งนี้ ราวกับว่ามันกำลังวางแผนที่จะบดขยี้ร่างกายของถังโอเหรน ถังโอเหรนตะลึงไปชั่วขณะในอดีตสิ่งเดียวที่เขาทำได้ คือหลบเลี่ยงและล่าถอย แต่ทว่าหลังจากการต่อสู้กับมิติห้วงลึก เขาไม่ใช่ถังโอเหรนคนเดิมแล้ว เขาได้รับความเชี่ยวชาญผ่านการทำสมาธิอย่างรอบด้าน เสียงคำรามของมังกรผู้กล้าหาญดังออกมาจากปากของถังโอเหรน เขาควบคุมความผันผวนของสายเลือดราชามังกรทอง ในขณะที่แกนมังกรของเขาเต้นแรง ความผันผวนของแก่นแท้ในเลือดของเขาเพิ่มขึ้น จนสมบูรณ์แบบก่อนที่มันจะระเบิดออกจากร่างกายของเขา ร่างทั้งหมดของถังโอเหรนเปล่งรัศมีที่ทรงพลังอย่างไม่อาจยังรู้ได้ ขณะที่หัวมังกรทองขนาดมหึมาโผล่ออกมาจากร่างของเขา แม้แต่ราชาหมีทองก็ไม่สามารถรักษาสีหน้าได้เมื่อได้ยินเสียงคำรามของมังกรทองผู้กล้าหาญราวกับว่าราชามังกรทองได้ต้อนรับพวกเขาเมื่อได้ยินเสียงคำรามของมังกร ความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ได้ยับยั้งรัศมีของสายเลือดที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของราชาหมีทองจนกระทั่งฝ่ามือของมันช้าลงครึ่งหนึ่งในขณะเดียวกันหอกมังกรทองในมือของถังเหรียญก็ฟาดไปที่ด้านหน้าของราชาหมีทองหัวของมังกรทองขนาดมหึมาได้กลายเป็นมังกรยักษ์พร้อมกับขากรรไกรที่อ้าปากค้างเพื่อจะเขมือบราชาหมีทองนับตั้งแต่เขาสร้างเทคนิควิถีแห่งราชาและเทคนิคเดิมพันสุดท้ายกระบวนท่ามังกรทั้งเก้าของถังเหรียญก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเสียงคำรามของมังกรทองตามมาด้วยมังกรทองกระแทกสวรรค์ในเสี้ยววินาทีทักษะการหลอมรวมวิญญาณสายเลือดของเขาถูกกระตุ้นพร้อมกันพลังวิญญาณและพลังสายเลือดของเขาที่ประสานเข้าด้วยกันเบ่งบานออกมาทันทีราวกับว่ามีมังกรสีน้ำเงินทองขนาดยักษ์นับพันตัวหลอมรวมเข้ากับหอกราชาหมีทองมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีของมังกรทองด้วยการตะโกนสุดเสียงมันชกออกไปด้วยกำปั้นมีเสียงดังสนั่นขึ้นกระแทกพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวได้ทำลายร้างในท้องฟ้าเทคนิคหอกของถังโอเหรนดูเรียบง่ายแต่จริงๆแล้วมันรวมเข้ากับทักษะการหลอมรวมวิญญาณสายเลือดหอกมังกรทองและพลังจิตวิญญาณของเขาแม้ว่าพื้นฐานการฝึกฝนของเขาจะเป็นเพียงวิญญาจารย์เจ็ดวงแหวนแต่อาศัยการขยายก่อต่อสู้ระดับสองคำของเขาเขาได้ยกระดับพลังของเขาเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์แล้วนอกจากนี้การรวมความสามารถอันทรงพลังบางประเภทเข้าด้วยกันเขาสามารถเอาชนะอัครพรหมยุทธ์ได้เมื่อหอกของเขาแทงไปข้างหน้าแรงสั่นสะเทือนของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวดังขึ้นในอากาศซือหมาจินฉีจับอารูเหิงได้ทันเวลาเพื่อเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เมื่อทั้งคู่ถูกทำลายห่างออกไปหลายสิบเมตรหอกมังกรทองของถังโอเหรนเต็มไปด้วยรูปแบบของรัศมีที่ครอบงำซึ่งไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนในการแข่งขันก่อนหน้านี้เขาเป็นเหมือนนกอินทรีเมื่อสิ้นสุดการบินไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเก่งกาจขนาดไหนเขาก็ไม่สะดุ้ง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ